สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ลูกเลยไหมคะก็ แผนมันเปลี่ยนแล้วอะ แผนมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละแกตามสถานการณ์ตามอารมณ์ เรามันศิลปินอยู่ละ ศิลปินเดี่ยว เพราะว่าไม่มีใครอยากอยู่ด้วย ได้คืนแล้วค่ะ
มันเป็นราคานี้อยู่นะ
อะ กันแดดมันยังได้ราคานั้นอยู่ใครเอา
ถึงแค่ไรนี้นะเดี๋ยวจะปิดแล้ว
359 359ไม่ขายขาย259ใครเอากดเลยเพราะว่าให้แค่ไลน์นี้ ใครเอากดเลย
ด่วนเลย
เดี๋ยวนี้ไม่มีไปซื้ออาหารสัตว์เองหรอคะเมื่อก่อนชอบดูตอนไปซื้อบ่อยๆ
เพิ่งมาเพิ่งไปกันเองเหรอ
ไม่เขาน่าจะเป็นหมายถึงว่าจะรู้จักหรือเปล่าคิดอยู่ แต่ว่าคือเอาจริงไหมชีวิตเพิ่งมีเวลาว่าง 2-3 วันเนี้ยเราก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรทำอ่ะ แล้วก็เป็นบ้าเลยพี่เก่ง พอมันว่างหลายวันกลายเป็นบ้าแล้วตอนเนี้ยพอขายของไม่ได้อีก
เพิ่งว่างเมื่อวาน
ใช่
วันเดียวค่ะ
แล้วก็อยู่ดีๆก็แบบเหงาอ่ะมันทำยังไงวะมัน
วันเดียว
จริงวันเดียวผมตั้งสติฮัลโหล ชอบเอา แบร์ไปด้วยกบพาทัวร์บ้านไหนชอบเอาแบร์ไปด้วย อีแบร์ขี้ในรถเหรอ ใช้อะไรทาแก้มคะของนาค่ะ <coughs> ของนาค่ะวันน้อยๆขอแรงบันดาลใจ เหนื่อยค่ะพี่กบ พี่ก็เป็น
สู้ค่ะ
สู้ไม่ได้ก็หลับตานอนอยู่บนที่นอนพรุ่งนี้ก็วันใหม่ละ พี่อ่ะถามพี่พีทว่าพี่พีทเคยเหนื่อยบ้างปะไม่เหนื่อยบ้างเลยเหรอ พี่พีทตอบพี่ว่า เดี๋ยวพอเราเหนื่อยวันเนี้ยพอเรานอนอ่ะมันก็เช้าวันใหม่มันก็หายเหนื่อยแล้ว
ไม่หาย
แล้วในใจหนูอ่ะ เป็นบ้าเหรอใครหาย ไม่หายโว้ย <laughs> แต่นั่นคือความคิดของคนที่มีเงินในบัญชีเยอะมากอะแก ในส่วนที่เรามีเงินในบัญชีน้อยกว่าเขา แต่เราไม่หายเว้ย แสดงว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนความคิดบางอย่างกับตัวเรานี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วทำถ้าบางคนอาจจะแบบพูดแล้วผ่านแต่สำหรับฉันอะฉันคิดต่อ เหมือนตอนแรกก็จะค้านในใจว่าเฮ้ยไม่จริงหรอกแต่มันก็แอบแบบ น่าคิดนะคะ เราต้องรวยก่อน คำว่ารวยอะสุดท้ายมันคือว่ามันเราพอแค่ไหน เราเคยมีเงินน้อยฉันเคยมีเงินน้อยกว่าที่มีตอนนี้ฉันยังคิดตอนนี้ว่าฉันก็ยังไม่รวยอยู่ดีเพราะว่าอะไรปะใจเรามันไม่พอเว้ย <laughs> ความพอเพียงมันไม่อยู่ในใจแล้วเว้ย <laughs> ใจมันบอกว่าไม่พอฉันอยากได้อีก <laughs>
ใครมาสลับอันนี้เนี่ย
หนูค่ะเพราะว่ามันหมดกลางทางค่ะ contour ค่ะ แต่ว่าก็เป็นกำลังใจเธอฉันก็มีมันก็พูดยากอ่ะวันที่มันท้ออ่ะอย่างแรกที่เราต้องทำคือบอกกับใจตัวเราก่อนว่าเราจะไม่ท้อเราลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง มันต้องทำแบบนั้นน่ะ มันก็มีฉันก็เหนื่อยฉันก็เป็นบางทีก็ชอบคิดว่าเอาตัวเองมาอยู่ที่นี่ทำไมวะเพื่ออะไรวะทำทำไมวะ ไม่เป็นไรอดทนวันนี้เพื่อวันหน้าจะได้ไม่ต้องอยู่ในที่ที่เราไม่อยากอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็รู้ว่าแบบแต่ละคนมันก็มีหนทางของตัวเองไม่เหมือนกันนึกออกปะโอกาสก็มีมาไม่เหมือนกันน่ะ แต่ว่าถ้าเรามองอย่างนั้นน่ะ เราเกิดมาเป็นมนุษย์อะอาจจะเกิดมาได้แค่ครั้งเดียวนึกออกไหมเราก็ต้องทำให้การเกิดครั้งเนี้ย มัน happy ที่สุด เดี๋ยวจะหาว่าเป็นโค้ชสอนอีกพักก่อนพอละ ฉีดฟิลเลอร์หมอไหนคะภูจองค่ะ หนูไปฉีดภูจองคลินิกค่ะปากเนาะ หมอต้อมนะคะหมอต้อม เน้นธรรมชาติ อยากรู้ตอนเขาเลยน้องผมแคะต้องแคะเหรียญกินกาแฟจริงปะคะ พูดแล้วน้ำตาก็จะไหลพากออกมา คือ <coughs> อ่ะหนูอธิบายหนูให้ฟังก่อน หนูต้องจ่ายค่า สัตว์เลี้ยงเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณแบบ 200,000 300,000 ทุกเดือนใช่ไหมคะทุกเดือนไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือไม่โควิดอาจจะมีลดหย่อนได้แบบแค่ 50,000 ก็แสนกว่า 200,000 อยู่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนบอกว่ามีแฟนรวยแต่หนูไม่ได้ขอแฟน บ้านพ่อแม่มีตังค์แต่หนูไม่ขอพ่อกับแม่แล้วถ้าการที่เราไปขอพ่อกับแม่พ่อกับแม่จะรู้สึกยังไงในเมื่อที่ลูกเราอะอายุ20 30แล้วอะ30กว่าแล้วแต่ว่าวันเนี้ยยังเดินไปแล้วบอกว่าพ่อหนูมีปัญหาแม่หนูมีปัญหาเขาจะสบายใจไหม ถามว่ามีทรัพย์สินไหมมีรถเป็นชื่อหนูคอนโดเป็นชื่อหนูนู่นนี่นั่นชื่อหนู ขายเหรอมันก็ไม่ใช่ คือระบบคล่องตัวในการที่แบบใช้เงินอะมันเปลี่ยนนึกออกปะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ค่าใช้จ่ายเยอะ รายรับอะมันมีเข้ามาแต่ณตอนนั้นอะหนูขายของได้นะแต่เงินมันอยู่ไหนไม่รู้มันหายไปไหนไม่รู้มันไม่มีมันแบบเขาเรียกอะไรนะพี่เนาะมันขายอะแต่ว่าแบบ เงินไปไหนวะ
บางทีมันก็เป็นเบี้ยหัวแตก
แล้วก็ขายดีนะแต่ว่าแบบเงินหายไปไหนเพราะคนถามว่าแบบกระทบไหมไม่ได้กระทบแต่ว่ามันไม่หัวแตกเหรอ
บางทีแบบ เนาะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรมันไปจมที่ของหรือมันไปจมที่อะไรแต่ก็ขายได้นึกออกไหม นั่นแหละ ก็ถ้าเกิดถามวันนั้นอ่ะก็มีส่วนที่เป็นความจริงด้วย ก็มันหนักไง
มันเหมือนเราประหยัดอ่ะมัน
เหรียญมันเยอะไงเราก็เลยแบบเอาออกมาชอบเก็บฉันไม่ซื้อของฉันไม่ซื้อของค่ะ
เออ ใช่ เหรียญเราเก็บมาเราจะใส่พี่ตอนช่วงโควิดพี่ได้เป็นหมื่นนะใส่ปี๊บอ่ะ ก็มันก็
หนูก็ได้เหมือนกัน
เราก็ยังไม่ถึงขนาดจะต้องเอาส่วนอื่นเอ้ยอันนี้ยังใช้ได้อยู่มันคือปรับการใช้ชีวิต
แต่ ทุกคนต้องเข้าใจนะโควิดมีกี่ปี
2-3 ปี
2-3 ปีคูณเดือนหนึ่ง
ไปหมด
<coughs> เดือนหนึ่งเฉพาะแค่ค่าหมาตีว่า 250,000บวกลบป่วยด้วย
ใช่
250,000 คูณ
ปีหนึ่งเกือบ3 ล้านอะ
250,000 คูณเท่าไหร่
12ถ้าปีหนึ่ง36
ก็ต้องเป็น24
2 ปี
6 ล้าน
อืม
เงินหมุนเวียนที่ไม่ได้รวมเงินในธนาคารที่เป็นแบบเงินสะสมทรัพย์หรือว่าแบบมีคอนโดบางห้องที่ยังผ่อนไม่หมดที่หนูจะต้องจ่ายไปเรื่อยๆ แล้วเดือนนึงอันนี้แค่ค่าหมา2 ปี ค่าคอนโด <coughs> ค่าคอนโด10 ร้อยพันหมื่น อ่ะพี่ซื้ออ๋อ10 30,000อ่ะตีว่า30,000คูณ24อีก700,000กว่า ชนีสาวท่านหนึ่ง นึกออกปะ เข้าใจปะเก็ตยัง ถ้าเราคิดอะไรไม่ออกเราเครื่องคิดเลขมาจิ้ม แล้วหนูขายของอ่ะ อันเนี้ยหนูขายมาตั้งแต่โควิดก่อนโควิดจนโควิด อันเนี้ยคอนซีลเลอร์อันเนี้ย99 บาท99 บาท99 บาทยังไม่รวมทุน เอาง่ายๆหนูไม่รู้ละอะสมมติว่าหาร2 99 บาทหาร2ไปอะตีว่าได้กำไรสมมติว่า45 บาทชิ้นหนึ่ง45 บาทขายกี่ชิ้นกว่าจะได้เอาแค่ขายกี่ชิ้นกว่าจะได้อีนี่ แสนหาร5 45 2,000 กว่าชิ้น 3,000 กว่าชิ้นกว่าจะได้100,000เข้าใจปะ กันแดด359 บาททุนอีกอะ ค่าส่งค่าแพ็คค่าคนค่าดูแลคนนู้นคนนี้ค่านู้นค่านี้ค่านั่น มันหนักทุกคนมันก็หนักหมดแหละ นึกออกไหม จบ
แป๊บนึง